ประวัติหลวงศรีธรรมศาสน์ พระหลวงศรีธรรมศาสน์ วัดใต้โกสุม เป็นพระเถระซึ่งเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในเขตอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตลอดจนอำเภออื่นและจังหวัดอื่น โดยเฉพาะในด้านเกี่ยวกับคาถาอาคม อยู่ยงคงทน ชื่อเสียงของท่านได้แพร่สะพัดไปในหลายจังหวัด พระหลวงศรีธรรมศาสน์ มีนามเดิมว่าสิงห์ นามสกุล สิมมาโคตร เกิดที่บ้านแก่งแก ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เดือนหก ปีวอก ตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยสิบสาม บิดาชื่อ ริม มารดาชื่อซิง ได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อเดือนพฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ณ วัดใต้โกสุม ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ครั้นเมื่อถึงเดือนมิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม อายุครบ ยี่สิบ จึงได้อุปสมบทที่วัดกลางโกสุม ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พระอาจารย์เจ้าอริยวงศา เจ้าอาวาสสังทอง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์หลักคำ พรหมสอน วัดใต้โกสุม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์โสภาวดี วัดบ้านฟ้าเหลื่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นอนุสาวนาจารย์ ได้สมณฉายาว่า ธรรมโชโต เมื่ออุปสมบทแล้ว ได้กลับมาอยู่ที่วัดใต้โกสุมตามเดิม อุปสมบทได้ สิบสาม พรรษา จึงได้ลาสิกขา เข้ารับราชการ เป็นกำนันตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ครั้งพระสุนทรพิพิธ เป็นนายอำเภอโกสุมพิสัย ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงศรีธรรมมาส ได้มีครอบครัวและบุตรชายหญิงรวมห้าคน ต่อมาภรรยาและบุตรหญิงอีกสามคน ได้ถึงแก่กรรม คงเหลือบุตรชายอยู่เพียงสองคน คือนายประสิทธิ์ และนายละไม้ ท่านได้รับราชการอยู่ เก้า ปี จึงได้ลาออกมาประกอบอาชีพทำนา ค้าขาย อยู่ตามลำพัง จนถึง พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเวลานั้นท่านมีอายุได้ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ได้กลับเข้าอุปสมบทอีกครั้ง เป็นครั้งที่สอง ที่วัดใต้โกสุม เมื่อเดือนกรกฎาคม พศสองพัน สี่ร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีท่านอาจารย์มุน เจ้าอาวาส วัดบ้านหนองบอน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ดี วัดใต้โกสุม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์หลวง วัดกลางโกสุม เป็นอนุสาวนาจารย์ มีสมณฉายาว่า ธรรมโชโต อย่างเดียวกับที่อุปสมบทคราวก่อน อุปสมบทแล้วอยู่ประจำวัดใต้โกสุม ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตราบจนถึงการมรณภาพ การศึกษาเล่าเรียนครั้งแรก ได้เรียนอักษรสมัยไทยน้อย ไทยใหญ่ อักษรไทย อักษรขอม พออ่านออกเขียนได้ จากสำนักของบิดา เรียนศรัทธาสังคหะ พระปาติโมกข์ และยกศัพท์แปล พระปาติโมกข์จนจบ ณ สำนักพระอาจารย์หลักคำ พรหมสอน ผู้เป็นอาจารย์ และเรียนคัมภีร์ อาทิกรรม และเรียนเวทมนต์คาถา อยู่ยงคงกระพันชาตรี ตามตำราทางไสยศาสตร์ ณ สำนักอาจารย์โสภาวดี วัดฟ้าเหลื่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ศึกษาพระปริยัติธรรม สอบนักธรรมตรีได้ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นักธรรมชั้นโทได้ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตำแหน่งและหน้าที่พิเศษ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะหมวดประจำตำบลหัวขวาง เมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ในหน้าที่เจ้าคณะหมวด ได้รับภารกิจการบริหารคณะสงฆ์ในหมวดของตน และได้เอาใจใส่แนะนำสั่งสอนพระภิกษุสามเณร ให้ประพฤติถูกต้องตามระเบียบของทางคณะสงฆ์ตามหน้าที่ของผู้เป็นประธานในหมวด ได้เคยรักษาการในตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอโกสุมพิสัย ในระหว่างที่ตำแหน่งเจ้าคณะว่างลงถึงสองสมัย นับว่าท่านได้เอาใจใส่ในการศึกษาอักษรสมัยพระธรรมวินัยเป็นอย่างดี ควรที่อนุชนทั้งหลายยึดไว้เป็นปฏิปทาของท่าน เพื่อเป็นหลักปฏิบัติต่อไป หลวงพ่อศรีธรรมศาสน์ อาพาธเป็นโรคชรา ถึงกาลมรณภาพเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตรงกับวันอังคาร เดือนเก้า ปีมะเมีย เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที สิริอายุได้ แปดสิบสี่ ปี